สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Warhammer วันนี้ผมก็จะมาสอนต่อ แล้วก็ทำสีโมเดล ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือตัดโมเดลออกมาจากแผง โดยผมจะใช้คีมตัดนะครับ โดยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคีมที่มีราคาเพียงแค่ สามสิบห้า บาท ที่ผมก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อคีมอันนี้ได้จากร้านค้าหลายๆร้านในราคาที่อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการตัดโมเดลเนี่ยถ้าเป็นโมเดลรุ่นใหม่ๆนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราดูคู่มือในการต่อ แล้วก็ค่อยๆเลือกชิ้นส่วนแต่ละชิ้น แต่ว่าสำหรับโมเดลที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นโมเดลตัวเก่าที่มีขั้นตอนการประกอบที่ค่อนข้างง่าย ผมก็เลยตัดชิ้นส่วนทุกชิ้นออกมาเลยทีเดียว หลังจากที่เราตัดชิ้นส่วนของโมเดลออกมาจากแผงแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีเศษของแผงเนี่ยติดอยู่ตามตัวโมเดล ซึ่งในขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้ Art Knife ยี่ห้อ Tamiya ในการค่อยๆเกลี่ยเศษชิ้นส่วนของแผงออกไปจากตัวโมเดล เพราะว่าถ้าเราลงน้ำหนักมือมากไปนะครับ ตัวใบมีดของ Art Knife เนี่ยก็จะไปปาดชิ้นงานโมเดล ทำให้โมเดลของเราเนี่ยเสียหายได้ ในช่วงถัดมานะครับ ถ้าต่อโมเดลรุ่นใหม่เนี่ยเราก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย แต่ว่าโมเดลที่ผมประกอบสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นโมเดลรุ่นเก่า ทำให้ถ้าเราสังเกตดีๆ ก็จะเห็นรอยของตัวแม่พิมพ์พลาสติก ซึ่งผมก็ใช้ส่วนด้านหลังของ Art Knife นะครับ ในการเกลี่ยรอยนี้ออก ส่วนในการประกอบโมเดล ผมก็ใช้กาว Tamiya สูตร Extra Thin ซึ่งในขั้นตอนของการประกอบนะครับ ผมก็แนะนำว่าในส่วนของหัวแล้วก็แขนของโมเดลที่ทุกคนต้องการที่จะจัดท่าโมเดลเนี่ยให้ลองจัดโมเดลแบบไม่ใช้กาวก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าพอใจกับ pose ของโมเดลที่เราได้แล้วเนี่ยก็ค่อยลงกาวไป หลังจากที่กาวแห้งและโมเดลติดกันเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะมาลงรองพื้นโมเดลนะครับ โดยสีของรองพื้นที่ใช้นะครับ ก็มียี่ห้อ Citadel Vallejo และก็ Leyland โดยในคลิปนี้ผมก็จะใช้ยี่ห้อ Leyland ที่มีราคาถูก สำหรับสีของรองพื้นที่เลือกใช้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่สีขาวด้าน สีดำด้าน แล้วก็สีเทาด้านนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วนะครับ ผมชอบใช้สีดำ เพราะว่าในการทำสีเนี่ย ต่อให้เรา paint สีไม่ครบ แต่ว่าสีดำเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเงาของตัวโมเดล โดยในการพ่นสีรองพื้นนะครับ ก็ควรจะพ่นสีให้ทั่วตัวโมเดล และก็ไม่หนาเกินไป หลังจากที่สีรองพื้นแห้งแล้ว ผมก็ทำการลงสี base ซึ่งเป็นสีหลักนะครับ โดยที่สีแรกที่เราควรจะลงไปบนตัวโมเดลนะครับ ก็จะเป็นสีที่ใช้พื้นที่มากที่สุดบนตัวโมเดล สำหรับ Khorne Berzerker ตัวนี้ก็ใช้สีแดง ส่วนพู่กันที่ผมใช้ในการทำสีสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ใช้พู่กันยี่ห้อพีระมิดนะครับ ที่ผมซื้อมาจากร้านหนังสือทั่วไปในราคา ห้าสิบ กว่าบาท สำหรับการลงสีแรกนะครับ ก็แนะนำให้ใช้พู่กันที่มีขนาดใหญ่หน่อย เพราะว่าสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่า และก็ช่วยประหยัดเวลา อีกหนึ่งจุดสำคัญของการลงสีนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยผสมน้ำลงไปในสีเพื่อให้สีเนี่ยเจือจางมากพอนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้สีออกมาจากขวดเลย โดยที่เราไม่ได้เจือจางเนี่ย ถ้าเราทาไปนะครับ โมเดลของเราก็จะกลายเป็นรอยพู่กัน นอกจากจะเป็นรอยพู่กันแล้วนะครับ สีที่หนาเกินไปเนี่ยก็จะพอกไปบนตัวโมเดล ทำให้รายละเอียดของโมเดลเนี่ยหายไป แล้วก็ผลงานที่เราได้นะครับ ก็จะทำให้ มีความสวยที่น้อยลง เมื่อลงสีหลักของตัวโมเดลเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเก็บรายละเอียด แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาด เช่นรอยต่อของชุดเกราะ Space Marine ที่ต้องเป็นสีดำ หรือว่าเป็นขอบที่เป็นสีทอง หลังจากที่เก็บรายละเอียดของชุดเกราะหลักไปเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการลงสีเก็บรายละเอียดเล็กน้อย โดยใช้สีเขียวเข้มอย่าง Caliban Green ในการทำสีเลนส์ตา สีโลหะอย่าง Red Belcher ในการทำรายละเอียดของอาวุธ โซ่ ท่อต่างๆ แล้วก็สีทองอย่าง Retributor Gold ในการทำสีอาวุธ และก็กระสุน โดยในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดโดยการใช้สี base เนี่ย ถ้าเราทาสีพลาดไปนะครับ ก็สามารถใช้สี base อันก่อนๆทาทับไปได้เลย โดยในขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้พู่กันที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อย ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ใช้ Starter Brush นะครับ ซึ่งเป็นพู่กันที่แถมมากับชุดสีของ Warhammer นะครับ เมื่อเราเก็บรายละเอียดด้วยสี base หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โมเดลของเราเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็น Battle Ready หรือก็คือโมเดลของเรานะครับ พร้อมที่จะนำเข้าไปเล่นในเกมได้เลย ซึ่งการทำสีแบบ Battle Ready นะครับ เหมาะกับกองทัพที่ต้อง paint โมเดลเป็นจำนวนมาก เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างน้อย แต่ว่าสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็สอนขั้นตอนเพิ่มเติมที่สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ทำให้โมเดลของเราเนี่ยมีสีที่โดดเด่นแล้วก็สวยงามขึ้นมา โดยขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ลงสี Evil Sunz Scarlet ซึ่งเป็นสีแดงที่สว่างขึ้นมาจากสี Mephiston Red โดยสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ เรียกว่าการลงสีแบบ layer แสงเงา สำหรับขั้นตอนการลงสี layer ก็สามารถใช้พู่กันขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กตามที่ถนัดได้เลยนะครับ ส่วนในภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นภาพการอธิบายการลงสี layer แบบอย่างง่ายเลยนะครับ โดยรูปนี้เนี่ยผมใช้โปรแกรม Paint ในการวาดขึ้นมา แล้วก็ไล่สี ซึ่งถ้าสังเกตนะครับในด้านข้างเนี่ยผมก็จะเขียนสีต่างๆที่ผมใช้ โดยจากจานสีนะครับก็จะเห็นว่า Mephiston Red เนี่ยเป็นสีแดงเข้ม Evil Sunz Scarlet เป็นสีที่สว่างขึ้นมา และ Wild Rider Red ก็เป็นสีที่สว่างที่สุด โดย Space Marine ในรูปนะครับก็เป็น Space Marine ของ Ultramarine ที่มีสีน้ำเงิน โดยการไล่สีในรูปนะครับก็จะอยู่ด้านบนของสีแดงเลย แต่ว่าในรูปเนี่ยผมจะใช้สีสี ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าสีของ Ultramarine ตัวนี้เนี่ยผมได้เพิ่มสีที่มันสว่างขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง โดยการไล่สีแบบเยอะหรือว่าแบบน้อยนะครับ มันจะสร้างความแตกต่างตรงที่ว่าโมเดลของเราเนี่ยถ้าไล่สีเยอะสีของโมเดลเราก็จะดูสว่าง แล้วก็จะให้เอฟเฟกต์ที่เหมือนกับว่าเกราะเนี่ยสะอาด แล้วก็เป็นเกราะที่ใหม่เอี่ยม และก็เหมาะกับโมเดลที่ต้องเป็นตัวหัวหน้า แล้วก็ต้องเป็นโมเดลที่โดดเด่นอย่างพวก เอช คิว หรือว่าตัวละครพิเศษ ส่วนการไล่สีน้อยนะครับ นอกจากจะทำให้เราประหยัดเวลาได้มากกว่าแล้วเนี่ย ก็จะทำให้โมเดลของเราเนี่ยดูผ่านศึกมามากกว่า แล้วก็ไม่แย่งความโดดเด่นไปจากตัวละครพิเศษ โดยการไล่ความสว่างของสี layer นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการมองโมเดลเนี่ยให้กลายเป็นรูปทรงต่างๆ อย่างเช่นหมวก ตัว jetpack แล้วก็เกราะไหล่ของ Space Marine นะครับ มีส่วนโค้งที่คล้ายกับทรงกลม การลงสีแล้วก็การไล่แสงเนี่ยก็ควรจะลงในลักษณะเหมือนกับทรงกลมทั่วไป โดยหลักการสำคัญของการไล่สี layer นะครับ ก็คือเราต้องลงสี layer เนี่ยให้เหมือนกับว่า แสงเนี่ยส่องมาจากทิศเดียวกันให้ทั่วทั้งตัวโมเดล ซึ่งหลังจากที่เราลงสี Evil Sunz Scarlet ไปแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือโมเดลของเราเนี่ยก็จะดูสว่างขึ้น หลังจากที่ลงสี Evil Sunz Scarlet ไปแล้วนะครับ ผมก็จะลงสี Wild Rider Red ซึ่งเป็นสี layer ที่สว่างที่สุดที่ผมจะใช้ในคลิปวิดีโอนี้ ตามภาพที่เห็นในช่วงที่แล้วนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนะครับ เมื่อลงสี Wild Rider Red ไปแล้วเนี่ย โมเดลก็จะดูสว่างขึ้นเยอะ นอกจากจะทำให้โมเดลสว่างแล้วนะครับ การลงสี layer แบบนี้เนี่ยก็ช่วยให้จุดเด่นของโมเดลนะครับ อย่างเช่นส่วนหัวหรือว่าส่วนเกราะไหล่เนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งในรูปนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างการลงสี base การลงสี layer ขั้นที่ สอง แล้วก็ layer ขั้นสุดท้าย จะเห็นจากรูปนะครับว่าระหว่างขั้นตอนของ Mephiston Red ไป Evil Sunz Scarlet เนี่ยดูแตกต่างกันมากเลยนะครับ เพราะว่าในภาพแรกนะครับทั้งตัวโมเดลเป็นสี Mephiston Red เหมือนกันหมดเลยทำให้โมเดลเนี่ยไม่ว่าจะดูไปตรงไหนก็ดูเหมือนๆกันไปหมด แต่ว่าในภาพที่ สอง ที่มีการทำ layer Evil Sunz Scarlet เนี่ยโมเดลในจุดที่สว่างนะครับก็จะดูโดดเด่น และก็ดูดึงดูดต่อสายตามากยิ่งขึ้น ส่วนระหว่างภาพที่ สอง กับภาพที่ สาม นะครับอาจจะดูไม่แตกต่างกันมาก แต่ว่าในภาพที่ สาม เนี่ยถ้าสังเกตตรงขอบของตัวหมวก หรือว่าตามจุดเล็กๆดีๆนะครับก็จะสังเกตได้ว่าการทำไฮไลท์ในชั้นสุดท้ายนะครับจะทำให้โมเดลของเราเนี่ยดูสมจริงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการไล่แสง โดยในขั้นตอนการไล่แสงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าโมเดลของผมเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมากว่าเดิมเยอะ แล้วก็ขั้นตอนนี้เนี่ยใช้เวลาน้อยมากนะครับ ส่วนในขั้นตอนถัดไปนะครับหรือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับใครหลาย ๆ คนก็คือการทำสีตาของโมเดล โดยในรูปนี้นะครับที่ผมทำโดยโปรแกรม Paint อีกแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการ paint สีเลนตา แล้วก็อัญมณีของตัวโมเดลต่างๆนะครับ โดยการ paint เลนตานะครับก็ใช้หลักการเหมือนกับการไล่แสงบนชุดเกราะเลย อย่างที่เห็นตามรูปประกอบนะครับว่าเราก็จะมีสีเข้ม สีที่เป็นสีตรงกลางหรือว่า mid tone แล้วก็สีสว่าง โดยผมนะครับจะใช้สี Caliban Green ที่ลงไปในช่วง base เนี่ยแทนเป็นสีเข้ม แล้วก็ใช้สีเขียวอ่อนลงมาอย่าง Warpstone Glow เป็น mid tone นะครับ โดยที่สี mid tone นะครับเราก็ควรที่จะ paint สีเนี่ยให้ทับสี base ไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ไม่ควรจะมากเกินไปจนเราไม่สามารถมองเห็นสี base สีเดิมได้สำหรับขั้นตอนถัดมานะครับเราก็ใช้สีที่สว่างที่สุด ซึ่งในรูปเนี่ยผมใช้เป็นสี Mood Green หรือว่าเป็นสีเขียวนีออนในการระบายเป็นรูปจันเสี้ยวนะครับตามขอบของเลนตาหรือว่าขอบของอัญมณี โดยที่สีที่สว่างที่สุดนะครับควรจะกินพื้นที่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดเพื่อให้สี mid tone นะครับยังคงโดดเด่นกว่า ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการเติมจุดสีขาวๆไปยังทิศตรงกันข้ามกับสีที่สว่างที่สุด ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตในรูปนะครับก็จะเห็นว่าผมได้เตรียมจานสีสีอื่นๆมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งถ้าตอนนี้ใครกำลัง paint อัญมณีหรือว่าเลนตานะครับก็สามารถนำสีนี้เนี่ยไปใช้กับโมเดลของคุณได้เลย โดยที่ให้สีที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเป็นสีที่เข้มที่สุด ตรงกลางเป็นสี mid tone แล้วก็ฝั่งขวานะครับเป็นสีที่สว่าง แล้วก็เอามาเติมเหมือนกับในรูปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราต้องปวดหัวกับเลนตาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในขั้นตอนที่หลาย ๆ คนชอบที่สุดนั่นก็คือการลงสีเฉด โดยปกติแล้วนะครับ การลงสีเฉดเนี่ยเราก็จะลงสีเฉดไปทั้งตัวเลย แต่ว่าเพราะว่าผมเนี่ยทำการไล่แสงเงามาแล้ว ก็เลยจะลงสีเฉดแค่ตรงตามขอบของตัวโมเดล แล้วก็ส่วนที่เป็นสีทองนะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะให้สีเฉดเนี่ยไปเปื้อนในพื้นที่ที่มันเป็นส่วนที่กว้างของโมเดล เพราะว่าจะทำให้สีเนี่ยหม่นลง โดยพู่กันที่ผมใช้สำหรับขั้นตอนนี้ก็เป็นพู่กันยี่ห้อ Citadel แล้วก็เป็นพู่กันเฉดไซส์ M ในระหว่างที่เรารอสีเฉดแห้งนะครับ เราก็สามารถทำพื้นของโมเดลได้ โดยพื้นของโมเดลที่ผมจะทำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นกรวด โดยสีที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสีที่มีชื่อว่า Astro Granite ซึ่งสีทำพื้นโมเดลนะครับก็มีให้เลือกใช้หลายแบบ โดยเทคนิคการใช้สีทำพื้นโมเดลเนี่ยผมก็อาจจะเอามาลงเป็นอีกคลิปหนึ่ง ส่วนอุปกรณ์ที่เราใช้ในการระบายสีทำพื้นนะครับก็ไม่ควรใช้พู่กันปกติ เพราะว่าสีทำพื้นเนี่ยจะสามารถทำให้พู่กันของเราเสียหาย แล้วก็เราต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะนะครับ หลังจากที่สีพื้นแห้งแล้วนะครับ ผมก็ใช้สีเฉดที่มีชื่อว่า Drakenhof Nightshade ซึ่งเป็นเฉดสีน้ำเงินนะครับในการลงเงาที่พื้นของโมเดล หลังจากที่สีทั้งหมดแห้งแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับโมเดลตัวนี้นะครับ ซึ่งรูปถ่ายของโมเดลที่เห็นในรูปพวกนี้เนี่ยก็อาจจะดูไม่สวยมากนะครับ เพราะว่าแสงในห้องผมเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วก็กล้องไม่ค่อยชัด ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสถานที่ในการถ่ายโมเดล เมื่อพาเหล่าโมเดลออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าแสงที่ถ่ายรูปเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย ซึ่ง trick ในการถ่ายภาพโมเดลให้ออกมาดูสวยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแสงสตูดิโอหรือว่าไม่มีฉากหลังในการถ่ายภาพเนี่ย การเอาโมเดลออกมาถ่ายภาพกับแสงอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวันนะครับ ก็จะทำให้เราได้แสงธรรมชาติที่ดูสวย แล้วก็ทำให้สีของเราดูอบอุ่นมากขึ้น ส่วนโมเดลตัวอื่นในภาพนะครับ ก็จะเป็น Black Templar Terminator แล้วก็เป็นตัว Death Guard Plague Marine ของผมนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นผมสอนทำสีสำหรับโมเดล Black Templar หรือว่า Death Guard ในสีของผมเองเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลย หรือว่าสามารถไปเสนอแนะสำหรับสีของ chapter อื่นๆนะครับ ในหน้าชุมชนนะครับจะมีโพสต์ของผมที่ผมโพสต์ไว้อยู่ แล้วก็สามารถไปคอมเมนต์กันในนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเจอใครที่นำเสนอสีที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็ช่วยกันไปกดไลค์ให้คนนั้นด้วยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเอาคอมเมนต์ของคนที่ได้ยอดไลค์เยอะที่สุดนะครับ มาทำเป็นคลิปวิดีโอในการสอนลงสีคลิปต่อไป โดยที่ตอนนี้นะครับก็ขอ limit ฝ่ายอยู่ที่แค่ Chaos Space Marine กับ Space Marine นะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็นฝ่ายที่ผมมีโมเดลอยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ